สุขกลางใจ ใกล้แค่เอื้อม
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
สนับสนุนโดย จี เอ็ม Magazine
ดูไม่ค่อยหิวเลยนะจียอนนะ
โอ้โหไม่ค่อยหิวจริงๆด้วยจียอน
อร่อยเนาะอืม
อร่อยค่ะ เอาปลาหมักทอดกระเทียมค่ะ เอาข้าวเพิ่มด้วยค่ะ
อืม
อ๋อมาพอดี
อะไรเนี่ยสั่งปุ๊บได้ปั๊บขนาดนั้น
น่าอร่อยเหรอคะ
อ้าว แล้วนี่ทำไมปลาม้าเต็มโต๊ะอย่างเงี้ยคะไม่ว่าจะเป็นปลาม้าแดดเดียวปลาม้าทอดกระเทียมปลาม้านึ่งซีอิ๊ว
คือปลาม้าเนี่ย เป็นปลาที่มีชื่อเสียงและขึ้นชื่อมากที่จังหวัดสุพรรณบุรีปลาม้าเป็นปลาน้ำจืดที่มีรสชาติอร่อยมากและมีชุกชุมที่จังหวัดสุพรรณบุรีถึงขนาดว่าเอาไปตั้งชื่อเป็นอำเภอเลยนะว่าอำเภอบางปะหมา
บางปลาม้าหรือเปล่าหรือเปล่า
ไม่มีใครแก้เลยไม่น่าเล่นเลย
ไม่ทานเหรอคะอร่อยมากเลย
เฮ้ยจียอนนี่ไม่คิดจะคุยกันไม่คิดจะมาเล่นมุ้งเล่นมุกอะไรกันบ้างเลยเหรอฮะ
เล่นมุกเล่นมุกอะไรค่ะหิวกินกันเถอะเร็ว
ๆนี่กะโตที่นี่เลยดิฮะ
แต่รู้จริงๆว่าอร่อยเพราะว่าจีออน confirm แล้วจากการกิน
ดูจากการกิน
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อืม
ถามว่าอร่อยไหมไม่ใช่อือ
อร่อยมาก
อร่อยภาษาเกาหลีว่าอะไร
อืม
อืมเออภาษาเกาหลีก็อือเหรอ
อืม
อืม
ขอข้าวเปล่าหนึ่งจานค่ะ
Service เร็วที่สุด
โอ้โหร้านนี้เขาสุดยอดเลย สั่งปุ๊บมาปั๊บเลยอ่ะ
โอ้ พี่ปอ
ที่นี่ที่ไหนคะ
มากเลยค่ะ คือแบบสุดยอดมากเลยค่ะพี่ปอ พี่ปอนี่เกิดใช่เลยค่ะพี่ปอ
โอ้ย เออจะบอกให้ว่าที่นี่คืออุทยานมังกรสวรรค์ แล้วที่นี่ถูกสร้างขึ้นด้วยจิตวิญญาณของลูกหลานพันมังกรชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะ
อ้าวแต่ทำไมมีศาลเจ้าด้วยอะคะ
อืมที่นี่ไม่ใช่ศาลเจ้าธรรมดานะจียอนที่นี่เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
แล้วทำไมต้องมีศาลเจ้าที่นี่ด้วยล่ะคะแห่งนี้เลยอ่ะ
อืมอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
ตามพี่มา
รู้อีกแล้ว
นอกจากหน้าตาดีแล้วยังอะไร
ความรู้เยอะ
พศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จตรวจราชการเมืองสุพรรณได้ทรงสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองและได้ประทานทรัพย์สินส่วนพระองค์สร้างศาลเพิ่มขึ้นโดยออกแบบให้ด้านหน้าเป็นแบบเก๋งจีนซึ่งแตกต่างจากศาลหลักเมืองทั่วไปที่จะทำด้วยไม้แต่หลักเมืองของสุพรรณบุรีนี้พิเศษกว่าหลักเมืองทั่วไปคือจะเป็นหินและมีพุทธปฏิมากรประดับอยู่ด้วย
อ้าว ติช่า
หืม
ขอ power bank คืนหน่อย แบตจะหมดแล้วอ่ะอ้าวทำไมไม่เข้าอ่ะ
แบตหมดเนี่ย
อ้าวเธอใช้หมดแล้วเหรอ
มันเหลือน้อยไง
เหลือน้อยอะไรล่ะมันเต็มอยู่
ไม่มันให้มันเหลือขีดเดียวแล้ว
ไม่อะไรล่ะ
ฉันขอไปแล้วนี่ก็ต้องรู้ดิว่ามันอาจจะหมดก็ได้ถ้าเกิดใช้ไปอ่ะ
โอ้ไม่มีน้ำใจเลยเหรอ
ฉันเป็นคนขอเอง
อันนี้คือของฉันนะ
ฉันรู้ฉันขอแล้วจียอน
ก็ขอแล้วแต่ว่าใช้หมดเลยเหรอ
ก็มันเหลืออยู่แค่ขีดเดียวก็ขอแค่นั้นไงก็นึกว่ามันใช้ไปหมดแล้ว
ไม่จริง
อ่า
ใช่
ฉันจำได
อ่าอ่า
้
ไม่ไม่
หยุดหยุด
ว่าเหลือเยอะ
มันเหลือขีดเดียวจริงๆ
หยุดหยุดน
เลย
ป๊าป๊าชาร์จไปมันเหลือขีดเดียว
ะ
ติชา
จริงๆ
นี่ ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ตัดสินเอง เป่าบุญจิ้นเปิดศาล
มือตรงไหน
หยุด ข้าจะตัดสินคดีความของพวกเจ้า
เขาน่าจะสนุกเนาะเขาสนุกอยู่เนาะยอมเขายอมเขานะ
หยุด
โอเคโอเค
หุบปากเดี๋ยวนี้เลย
หูปากเหรอคะ
นี่เจ้ากำลังสาม
อ๋อให้หนูเงียบอีกแล้วงั้นก็หนูไม่พูดนะ
โอ้พูดก็ไม่ฟังอีกพูดก็ไม่ฟังอีกพูดก็ไม่ฟังอีกนี่เจ้าสามหาวมากเลยนะ
ยังไงเรื่องนี้จียอนก็เป็นคนผิด
เอาจียอนผิดตรงไหนล่ะจีชาเป็นคนผิด
อืม
จียอนใช้แบตตัวเองหมดก่อนนะ
เอาเอาละเอาละเลิกทะเลาะกันได้แล้ว
เอาแต่ power bank มันของจียอนนะ
ยังอีก
แต่ฉันขอไปแล้วไง
จีหยวน
คะ
จูหยวนเนี่ยเล่นโทรศัพท์มากใช่ไหมเล่นโทรศัพท์มัวแต่เล่นกงเล่นเกมจนแบตหมดส่วนเจ้า
คะ
ติชาเจ้าไม่ได้เล่นเกมบ้าๆบอๆอย่างจูหยวนเขาแต่เจ้าเนี่ยมัวแต่ถ่ายรูปทั้งๆที่มีโอกาสมาเที่ยวต่างจังหวัดก็เอาแต่เล่นมือถืออัพโซเชียลอยู่นั่นแหละจนแบตหมดแล้วก็ไปยืม
ใช่
power bank เขา
ใช่เขาก็ผิดนั่นแหละ
ยอมรับไหม
เป็นคนกล้ายอมรับค่ะแต่ว่าอย่างน้อยจียอนก็ผิดมากกว่าเพราะว่าจียอนอะใช้ของตัวเองหมดเองฉันไม่ได้ทำ
อ้าว
ก็ยืมไปแล้วไง
ยืมแล้วไงอ่ะเธอเป็นคนใช้
ก็บอกว่าให้
ข้าขอตัดสินเลยประหารทั้งคู่ วางเช้ามาหันเตรียมเครื่องประหารหัวหมา
อุ้ย เรากลัวแล้วเรากลัวแล้วค่ะ
เราขอโทษที่ใช้ power bank ของเธอไม่ตั้งใจ
โอ้ ติชาจียอนขอโทษมากกว่าขอโทษนะพี่ปอคะ หนูเห็นแล้วว่าอะไรมา
เป็นไง นี่เป็นไง โอ้โหข้าแต๋วกับแตกข้ากับกรี๊ดอะเมื่อกี้แบบ มาเลยดีกันแล้วใช่ไหม
ดีกันแล้ว
เลิกค่ะ
ดีกันแล้วเพราะงั้น ทุกอย่างจบเคลียร์
อ่ะ
เคลียร์
ปิดศาล
ปอ
ไอ้นี่หัวเราะฟันเหยินทั้งคู่เลย เป็นไงบ้างสาวๆ
เหนื่อยค่ะ
เมื่อยค่ะ
ไม่ใช่ถามว่าทริปมาเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นยังไงบ้าง
สนุกสนุกมากค่ะพี่ป๋อ
อืมอืม
แล้วก็ ใกล้กรุงเทพด้วย
ค่ะและอย่างหนึ่งที่ได้นะคะก็คือมิตรภาพถึงแม้ชากับจียอนจะทะเลาะกันเนี่ยเราก็ยังไปทริปด้วยกันเดินทางด้วยกัน
อืม
ใช่
ก็ให้อภัยกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะแต่พี่ป๋อคะ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเดินไม่ได้ละ
พอเถอะ พี่จะบอกว่าพี่ดีใจมากเลยนะที่เห็นน้องๆสองคนเนี่ยรักและปรองดองกันแต่คือ พี่มีเรื่องจะบอก
เรื่องอะไรคะ
คือ
เกี่ยวกับติช่ากับจียอนหรือเปล่าคะ
หรอ
เกี่ยวเกี่ยวเต็มๆเลยอ่ะ
เกี่ยวเต็มๆด้วยเรื่องอะไรคะ
อืมอืมอืม
เอ้าเหงื่อออกด้วยเป็นอะไรคะ
คือว่า คือพี่กำลังจะบอกว่าคือ ไอ้แบตโทรศัพท์ที่ทะเลาะกันคือว่า คือพี่ก็เป็นคนเอาไปเองแล้วก็พี่เอาไปชาร์จ FaceTime คุยกับที่บ้าน
อ้าว
อ่าและยังมาตัดสินพวกเราอีกค่ะไม่อายเลยเหรอคะ
นั่นน่ะสิคะอย่ามาทำนิสัยแบบนี้สิคะ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษคือว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจไงก็เห็นทะเลาะกันเลยพี่ก็แบบพยายามจะห้ามไม่ให้ทะเลาะกันนั่นเอง
เอ้าแล้วทำไมไม่สารภาพเมื่อกี้ล่ะ
ค่ะมีเวลาให้สารภาพด้วยอ่ะ
ใช่
ให้อภัยให้อภัยที่การโกรธนั้นต้องให้อภัยขอขอโทษขอโทษ
อ๋อไม่ใช่วันนี้ค่ะ
ขอโทษนะครับเพราะพี่
ประหารไหม
ประหารเลย
เราประหารดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ประหารอะไรล่ะอย่าประหารเลยว้ายอุ้ยอย่าเจอนะโอ้ยระวังนะเดี๋ยวลื่นล้มหัว
พี่ประหารเลย พี่ประหาร
เมื่อการเดินทางที่สุพรรณบุรีสิ้นสุดลง การเดินทางครั้งใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น
โอ้ หอมจังกลิ่นอะไรอะ
นี่เลยติชาติชานี่เลย นี่เลยครับผม
หนูวิ่งมาขนาดนี้พี่ป๋อยังตามหนูอีกเหรอ
อ้าวก็พี่อยากให้น้องๆได้ทำบุญกันไงเอาไปเลยหนึ่งซองสาลายา
สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย